เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สามของนัดนี้นะครับในการสืบพยานโจทก์นะครับของ คดีนะฮะที่เกิดขึ้น นะครับซึ่ง ว่าวันนี้นะครับทางทีมงานทนายอุทัยนะครับท่านก็ได้เดินทางไปให้กำลังใจด้วยนะครับพี่น้องก็คงได้ชมในช่วงของการไลฟ์สดของพี่น้องยูทูบเบอร์เนี่ยที่อยู่บริเวณศาลดังกล่าวนะ ซึ่ง และนอกจากนี้เมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีเป็นข่าวดีส่วนหนึ่งนะพี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้เข้าไปฟังการแถลงของท่านทนายทีมธรรมรังสีนะครับก็คงจะ ใจชื้นนะครับสบายใจส่วนหนึ่งนะก็ใจความสำคัญ ที่ในเรื่องของการสืบพยานโจทก์นะครับ ซึ่งในนัดนี้ที่มีการสืบพยานตั้งแต่วันที่หก เจ็ด แปดนะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของนัดนี้นะครับแล้วก็จะต่ออีกนัดต่อไปก็วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับมิถุนา ก็ติดตามให้กำลังใจนะครับ สำหรับการขึ้นศาลในนัดสืบพยานโจทก์นะครับก็ ทางทีมงานทนายท่านก็ได้พูดใจความสำคัญนะเมื่อวานนี้ก็หลายท่านก็คงได้เข้าไปฟังกันแล้วนะครับเพราะว่าสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับก็เป็นพนักงานสอบสวนแล้วก็พนักงานสืบสวนนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้สรุปสำนวนที่เป็นพยานโจทก์นะครับในการขึ้นสืบพยานในครั้งนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่ทั้งสองวันที่ผ่านมานะครับทีมทนายท่านก็ได้มีโอกาสก็คือได้การ ในการซักค้านพยาน ซึ่งทั้งสองวัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้รวบรวมพยานหลักฐานในการสอบสวนก็ได้มีการซักถามนะได้ซักค้านก็ไม่ปรากฏนะผลบอกว่าไม่ปรากฏว่ามีมูลเหตุจูงใจนะที่ต้องให้ผู้ต้องหาเนี่ยมีมูลเหตุจูงใจอันสำคัญนะ ก็คือในคดีนี้นะครับง่ายๆก็คือไม่มีมูลเหตุจูงใจนะครับที่ทำให้นะผู้ต้องหา ได้ ก็คือลักษณะที่มีเหตุจูงใจสำคัญ ที่ได้กระทำนะ ก็คืออย่างเช่นการได้รับผลประโยชน์จากการเสียชีวิตของน้องแล้วก็ไม่มีเหตุไม่มีมูลเหตุจูงใจใดๆในการที่จะ ประสงค์ต่อความที่เป็นเพศนะ แล้วก็ยังไม่พบความโกรธแค้นนะ โกรธแค้นโกรธเคืองกันระหว่างทางครอบครัวโจทก์ร่วมและก็จำเลยทั้งสองก็ถึงขั้นกับจะต้องอาฆาตมาตร้ายนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังได้ถามถึงพยาน พยานก็มีประจักษ์พยานที่เห็นว่า ทางลุงพลได้อุ้มน้องไปขณะพรากนะและไม่มีประจักษ์พยานคนใดนะที่เห็นเหตุการณ์นะแล้วก็ที่เห็นว่าเนี่ยจำเลยทั้งสองไปกระทำการถอดเสื้อถอดกางเกงรวมทั้งมีการเคลื่อนย้ายมีการจัดการศพแล้วก็ยังพบว่าในร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยในร่างของผู้ตายเนี่ยไม่ มีสารพันธุกรรมนะครับหรือ ดี เอ็น เอ นะ ของจำเลยทั้งสองด้วยนะที่ร่างกายของน้องเองนะ แล้วก็ซึ่งทางท่านทนายก็ยังบอกว่า ในวันที่แปด มิถุนายนเนี่ยก็คือวันนี้นะครับก็จะเป็นการสืบพยานของ ฝ่ายพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งท่านทนายสงกราก็ท่านได้พูดถึงว่าประโยชน์ที่ได้รับจากการสืบพยานมาอาทิตย์ที่แล้วจนมาถึงอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะมีประเด็นสำคัญก็คือจำเลยทั้งสองเนี่ย ไม่ได้รับ ประโยชน์ใดๆจากการเสียชีวิตของน้องนะครับก็ซึ่งเป็นประเด็นหลักที่ได้ประโยชน์นะ ส่วนการดำเนินคดีนะครับในส่วนของคดีในการสองวันที่ผ่านมานะครับศาลก็ได้มีการสืบพยานตั้งแต่เราเห็นว่าตั้งแต่ในช่วงเช้าจนถึงภาคค่ำนะแล้วก็โดยวันนี้นะครับวันที่แปดนี่ก็จะเป็นการสืบพยานโจทก์ที่เป็นพนักงานสอบสวนนะครับทั้งสองปากแล้วก็จะมีพยานโจทก์นะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญหนึ่งปากส่วนที่เหลือนี่ก็จะเป็น พยานก็คือเป็นโจทก์ร่วมนะที่จะ มีการสืบโจทก์ร่วมซึ่งก็หลังจากที่ เสร็จไปแล้วเนี่ยก็จะมีการสืบพยานจำเลยตามที่ได้กำหนดตามนัดไว้นะครับ ในการนัดของศาลนะซึ่งคร่าวๆนะฮะทางท่านทนายก็ได้บอกว่าน่าจะ เสร็จปลายปลายกรกฎาคมนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับท่านทนายสุรชัยนะท่านก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของก็บอกว่า ถ้าได้ถามว่าเอาหลักฐานใดที่มีความเห็นในการสั่งฟ้องสู่ศาลเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพยานแวดล้อมเกี่ยวกับในเรื่องของความเชื่อไสยศาสตร์ ความเชื่อในด้านชุมชนท้องถิ่นแม้กระทั่งในเรื่องของการดื่มน้ำสาบานนะครับเราก็จะ ทำหน้าที่ให้ข้อเท็จจริงให้เข้าใจว่าจำเลยเนี่ย ไม่ได้รับประโยชน์ใดๆและก็ไม่ได้มีการวางแผนเพื่อการรับประโยชน์จากการเสียชีวิตของน้องแล้วก็ทั้งในตัวจำเลยเอง แล้วก็ในทางการสืบสวนก็ไม่พบนะไม่เคยพบประวัติอาชญากรแล้วก็ไม่เคย เป็นคนที่อันธพาล หรือนะมีประวัติในด้านการค้ายาเสพติดหรือมีการลักลอบตัดไม้นะขายเนี่ยตัดไม้ป่าขายก็ได้ข้อเท็จจริงก็จากการที่ได้ ถามพยานนะ แล้วก็มีความเชื่อว่าการหักล้างพยานโจทก์อีกฝ่ายของเราก็อยากให้ ความมั่นใจทางลุงพลป้าแตนแล้วก็ในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นทนายความก็จะได้นำข้อเท็จจริงให้ละเอียดให้กระจ่างแต่ละจุดแล้วก็แต่ละประเด็นให้มากนะเข้าสู่สำนวน ส่วนความยุติธรรมนะก็ เคารพในคำตัดสินของศาลชั้นต้นแล้วก็เราจะทำหน้าที่ทนายความก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ แล้วก็ทางท่านทนายสุรชัยท่านก็ฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี ว่ายังไม่ต้องกังวลเรื่องราวใดๆนะกังวลใดๆเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าความยุติธรรมมีจริงนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของใจความ สำคัญหลักๆนะครับที่ทางทีมงานทนายธรรมรังสีนะครับจาก สำนักกฎหมายธรรมรังสีท่านก็ได้ แถลงไปนะครับเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาก็เราจะเห็นว่าหลักๆเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของ หนึ่งก็คือเรื่องของประจักษ์พยานแล้วก็เรื่องของ ประจักษ์พยานเนี่ยก็คือไม่มีพยานคนใดนะที่เห็นเหตุการณ์สองก็คือเรื่องของ การที่ นะเราก็จะเห็นว่าประโยชน์นะการที่ น้องเขาเสียชีวิตเนี่ย มีประโยชน์มีผลประโยชน์อะไรกับจำเลยนะตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าจำเลยทั้งสองไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากการเสียชีวิตของน้องนี่คือแนวทางการต่อต่อสู้นะครับ ที่ทางทีมงานท่านทนายก็ได้ ออกมาแถลงเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็คงต้องลุ้นวันนี้นะครับก็เดี๋ยว ทางทีมทีมงานท่านทนายนะครับก็จะได้ออกมา แถลงความคืบหน้าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ในการสืบพยาน ในวันนี้ให้เราได้รับทราบกันนะครับแล้วก็ไปฟังบางช่วงบางตอนนะฮะที่เป็นใจความสำคัญในส่วนของการออกมาแถลงของทีมทนายในเรื่องนี้ครับ
สัปดาห์นี้ก็จะเป็นกลุ่มพยาน พนักงาน สอบสวน แล้วก็พนักงานสืบสวน เป็นเจ้าเป็นเจ้าที่ผู้สรุปสำนวนนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะอีกรอบหนึ่ง ก็ ทั้งสองวันที่ได้ มีโอกาสซักค้านพยาน ผู้รวบรวม พยานหลักฐานในฝ่ายพนักงานสอบสวนนะครับ ก็ได้สอบถามซักค้านไปก็ไม่ปรากฏว่า มีมูลเหตุจูงใจ ที่จะให้ ผู้ต้องหา มีเหตุจูงใจอันสำคัญ เช่น ได้รับผลประโยชน์จากการเสียชีวิตของน้องชมพู่ แล้วก็ไม่มีมูลเหตุจูงใจ ใดๆ นะครับในทางการประสงค์ต่อ ต่อไอ้ความ ต่อความที่เป็นเพศ เป็นเพศหญิง แล้วทั้งยังไม่พบ ความ ความโกรธแค้น โกรธแค้นเคืองกันระหว่าง ครอบครัวโจทก์ร่วมกับจำเลยทั้งสองถึงขั้นอาฆาตมาตร้ายต่อกัน นอกจากนี้แล้วเราก็ยังได้ <coughs> ถามถึง พยาน ประจักษ์พยานที่ ที่เห็นว่าลุงพลเรา อุ้มน้องไปขณะพราก แล้วก็ไม่มีประจักษ์พยานคนใดที่เห็นว่า จำเลยทั้งสอง ไปกระทำการถอดเสื้อกางเกงรวมทั้งเคลื่อนย้ายจัดท่าทางศพ ทั้งยังพบว่า ในร่างของ ผู้ตาย ไม่พบ สารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ของจำเลยทั้งสองในร่างกายน้องครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการสืบพยานฝ่ายพนักงานสอบสวน อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วนรายละเอียดอะไรต่างๆเดี๋ยวเชิญท่านทนายสงกาครับ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการสืบพยานมานะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วรวมถึงอาทิตย์นี้ก็คือว่าอีกประเด็นหนึ่งสำคัญก็คือว่า จำเลยทั้งสองไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากการเสียชีวิตของน้องชมพู่ นะครับ นี่ก็เป็นประเด็นหลักอีกประเด็นหนึ่ง นะ ที่ได้ประโยชน์นะครับ ส่วนการดำเนินคดีที่ผ่านมาสองวันก็คือเมื่อวานนี้นะครับเอา เมื่อวานนี้ศาลท่านสืบพยานแต่เช้า ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เสร็จ สืบพยานเสร็จหมดเวลาศาลนะฮะแต่ว่าสืบพยานยังไม่จบ ท่านสืบถึงสอง สองทุ่มเมื่อคืนนี้นะเมื่อวานเนี่ยสองทุ่ม ส่วนวันนี้ก็สืบพยานตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึง สิบแปดนาฬิกาเสร็จเมื่อกี้นะครับ พรุ่งนี้ก็สืบพยานโจทก์ต่อก็คือเป็นพนักงานสอบสวน พรุ่งนี้นะครับพนักงานสอบสวนสองปาก ก็นัดสืบพยานโจทก์วัน พรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกาถึง ตั้งแต่เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ วันวันวันนี้เมื่อวานนี้กับวันนี้ก็ถือว่า สืบเวลาทั้งวันนะสืบพยานทั้งวันแล้วก็ ทุกฝ่ายก็ เหนื่อยพอสมควรนะครับ พรุ่งนี้ก็จะต้องเป็นอีกวันหนึ่งที่ต้องสืบพยานกัน คาดว่าน่าจะทั้งวันนะครับ ก็ประมาณนี้ พยานโจทก์ ที่เหลือก็ เหลือพนักงานสอบสวนสองปากแล้วผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งปาก นะครับที่เหลือก็เป็นโจทก์ร่วม หลังจากสืบโจทก์ร่วมเสร็จก็จะสืบพยานจำเลย ตามที่กำหนดนัดไว้ครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของพยานจำเลยก็จะสืบพยานจำเลยตามที่นัดไว้ การนัดของศาลท่านนัดไว้ก็ไม่ได้นัดทุกอาทิตย์นะฮะ ก็ข้ามไปไปปลาย อ่าไปปลายกรกฎาช่วงกลางกรกฎา ต้นกรกฎาหรือปลายกรกฎา คาดว่าคดีนี้ถ้ากำหนดนัดที่นัดไว้ จะสืบพยานเสร็จภายในสิ้นกรกฎาคม ตามที่นัดไว้ครับ ก็ประมาณนี้นะส่วนรายละเอียด ในคดีพยานเบิกความอะไรยังไงใน ในรายละเอียดที่สืบพยานที่ศาลนั้นก็ไม่อาจเปิดเผยได้ก็สรุปได้ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝาก ยูทูบเบอร์และ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแต๋นครับ
ถามว่า ก็ถามว่าแล้วเอาพยานหลักฐานใด ที่สามารถมีความเห็นมาสั่งฟ้อง ที่ขึ้นสู่ศาลนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพยานแวดล้อมเกี่ยวกับความเชื่อ ทางไสยศาสตร์ ความเชื่อในด้าน <coughs> ชุมชนท้องถิ่น ท้องถิ่นแม้กระทั่งว่าเรื่องการดื่มน้ำสาบานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็เรา เราก็ทำหน้าที่ให้ ให้ข้อเท็จจริงกระจายว่า จำเลยของเราไม่ได้รับประโยชน์ใดๆ ไม่ได้วางแผนที่จะได้รับประโยชน์จากการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ทั้งในบางทั้งในตัวจำเลยเอง ทางการสืบสวนก็ไม่พบประวัติอาชญากรและไม่ใช่เป็นบุคคลที่อันธพาล หรือมีประวัติค้ายาเสพติด หรือลักลอบตัดไม้มาขาย ได้ข้อเท็จจริงจากการ ถามพยาน ในวันนี้ เราก็เชื่อว่าการหักล้างพยานโจทก์ ในฝ่ายของเรา ก็ยังให้ความมั่นใจกับ ลุงพลและป้าแตนของผม ในฐานะหน้าที่ทนายความ ก็นำข้อเท็จจริงให้ละเอียด ให้กระจ่างแต่ละจุด แต่ละประเด็น ให้มากเข้าในสำนวน ครับส่วนความยุติธรรม ก็เคารพ ใน คำตัดสินของศาลชั้นต้น เราหน้าที่ทนายความก็ทำหน้าที่ได้ ให้เต็มที่นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ว่ายังไม่ต้องกังวลใดๆเราก็ยังเชื่อมั่นว่าความยุติธรรม มีครับความยุติธรรมมี
เสน สินรินทร์สเตชั่น